โอ้เพื่อนรักเรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายดีหรือสบายดี
วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่เปาเห็นพลังคุณครูที่สละเวลาวันหยุดของตัวเองเนี่ยมาเรียนรู้ช่วยกันผลักช่วยกันดันช่วยกันขับเคลื่อนโรงเรียน BBL เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ถ้าใช้จริงๆเนี่ยไปวัดผลที่ลูกเราลูกศิษย์เราเห็นผลภายในหนึ่งเทอมสองเทอมก็เป็นอะไรที่มันโชว์โดดเด่นเลยแล้วมันสนุกด้วยว่าถ้าสอนแบบนี้เด็กได้อะไรสอนแบบนี้เด็กได้อะไร
แต่วันนี้ยุคยุคใหม่นะครับยุคโควิดนี่เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะแต่ก่อนเราศึกษาหาความรู้ต้องไปลงทะเบียนเองครับทุกวันนี้เราย้ายครอบครัว BBL ของเรามาอยู่ใกล้ๆกันนะครับต้องขอบคุณความมีน้ำใจนะครับของ mentor ของเราสยามกัมมาจลครับปีหนึ่งจัดเวิร์กช็อปให้เราตั้งหลายรอบนะครับ
ในสองวันนี้คุณครูปฐมวัยของเราก็จะได้รับเทคนิควิธีการตลอดหนังสืออุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับลูกๆเด็กปฐมวัยของเราทุกคน
เชื่อว่าได้ผ่านการอบรมครั้งนี้เราจะเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นๆทำหน้าที่เป็นครูที่มีคุณภาพในยุคใหม่ในโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมของศรีสะเกษนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะอนุบาลเนี่ยเป็นฐานที่สำคัญเป็นช่วงเวลาที่อาจจะสำคัญที่สุดนะคะในการสร้างสมองเด็กก่อนอื่นนะคะ Brain-based Learning คืออะไร Brain ก็คือสมองนะคะ Base ก็คือฐาน Learning ก็คือการเรียนรู้นะคะเมื่อเอามารวมกันเนี่ยก็คือการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการทำงานของสมองเมื่อเข้าไปอยู่ในห้องเรียนที่กระตุ้นได้ทำกิจกรรมที่เหมาะกับการเรียนรู้ของสมองสมองก็จะพัฒนาตัวเองสร้างจุดรับสัญญาในเซลล์เนี่ยมากขึ้น ธรรมชาติของการเรียนของอนุบาลก็คือการบูรณาการอยู่แล้วแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่สนุกเสมือนจริงด้วยนะคะ
อบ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 
อบอบ
อ่าทำไปพร้อมกันเลยค่ะ
เสียงตกฟังแต่ไกล ไป
ไป
ไปเราไป
ไปเราไป
โดดไปให้เหมือนยังกบ
ให้ อบ
โดดลง
ลง
ปูเมื่อเห็นศัตรูรีบ
เกมนี้นะคะแม่สัตว์ลูกสัตว์ค่ะ
นักเรียนนี่ตัวอะไรคะ
เป็ดแม่กับลูก
อันนี้ตอนนี้เราก็สนทนากับเด็กเขาก็จะเริ่มใช้ความรู้ที่เขามีอยู่ทำอะไรกินอะไร
คอยสิกินเจ้าแล้ว
<laughs> ที่แท้ปีศาจอยู่ อ่ะอ่ะ Apple my first phonics
เดินมาลุงก็เจออะไรคะ
การสอนภาษาอังกฤษในยุคนี้ต้องสอนแบบ phonics
เราแบ่งสมองสี่ส่วนนะคะ ส่วนรับภาพ ส่วนรับเสียงเข้าใจภาษา ส่วนรับสัมผัสค่ะจะอยู่ด้านบน ส่วนหน้า ส่วนคิดใช้เหตุผล
BBL ต้องให้ความสำคัญกับสื่อที่มีการสัมผัสจับต้องสมองชอบมองเห็นได้ยินรับสัมผัสเพื่อนำไปสู่การคิดนะคะ ก็คือความสำคัญของ sensory tools
เด็กสามารถจะเขียนเป็นตัว A ได้หลากหลายสี
เล่นในมุมต่างๆ แล้วก็เรียนรู้ดึงดูดความสนใจของเขาแล้วก็เพื่อนๆด้วยด้วยนะ
คือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนแล้วก็ครูด้วยนะคะ ก็คือเล่นด้วยกัน
พี่ยอดรักใช่ไหมคะ จะแชร์ใช่ไหมคะ
ที่ผมไม่ได้สอนอนุบาลโดยตรง แต่ว่าทำให้เราเข้าใจสู่อนุบาลมากยิ่งขึ้น พอเด็กขึ้นไปในสู่เราเราได้เข้าใจเขาได้ว่าเขาผ่านกระบวนการแบบไหนมาเราก็จะได้ต่อยอดขึ้นระดับที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครูในยุคใหม่นั้นเนี่ยค่ะทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยจะต้องคู่กัน จะทำให้เราสามารถที่จะออกแบบพลิกสถานการณ์ของการจัดการเรียนรู้ได้อย่างทันทีทันควันให้เขามีพัฒนาการของการเรียนรู้มากที่สุด
สองวันนี้เป็นสองวันที่คนคิดดีทำดีมาอยู่ด้วยกัน ทั้งคนที่อยากเรียนและทั้งคนที่อยากสอน แล้วก็ต้องขอบคุณอย่างสูงสุดกับอาจารย์ฉัตรียาน้องเอื้อง สตาฟของน้องเอื้องทุกคนเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีใจรักพวกเราแล้วก็เสียสละเวลามือให้ทีมนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ